สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคนที่คุณแอบชอบหัวใจยังว่างอยู่หรือเปล่า เอาใจคนที่แอบชอบใครบางคนอยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบแอบชอบนะ มาดูกันว่าคนที่คุณแอบชอบแอบมองอยู่เนี่ย แอบเล็งๆเอาไว้เนี่ย เขาหัวใจยังว่างอยู่ไหมนะ ไหนขอดูหน่อย คุณแอบชอบคนแบบไหนกัน ห้าเหรียญ คุณชอบคนจนเหรอ <laughs> อ๋อเล่นนะ เจ็ดถ้วย สาม สามไม้ The Moon สิบดาบ King of Chalice King of Swords เก้าถ้วย โอเค เอ่อ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินก็มา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อืม ธาตุดินไม่ค่อยอ่ะ มีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำ โดยเฉพาะ กรกฎ ธาตุน้ำโดยเฉพาะกรกฎ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก โดยเฉพาะกรกฎพิเศษ แล้วก็ธาตุ ธาตุลม เมถุนตุลกุม อืม ที่เด่นๆก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุลมนะ นอกนั้นก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้สึก เพราะฉะนั้น ขอข้ามไปเลย เอาที่เด่นๆนะคะ ธาตุน้ำกับธาตุลม โอเค แล้วคนคนนี้ มีดีที่หน้าตา รูปร่างหน้าตาดูดีมีเสน่ห์ โอเค เสน่ห์ล้นเหลือนะคะ เรียกแขกเก่ง <laughs> เรียกแขกเก่งคืออะไร คือเขาอาจไม่ได้เรียกแขกหรอก เขาไม่ได้แบบตั้งใจหรอก แต่ว่าคน คนอาจจะแบบอยากเข้าหาเขาเองอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เอ่อ อาจจะแบบคารมคมคายอะไรอย่างเงี้ย ดี อืม ก็ แต่นอกนั้นเนี่ย นอกนั้นเนี่ย คนคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคน ชีวิตค่อนข้าง มี เอ่อ มีอุปสรรคในชีวิตเยอะ มีเรื่องราวอะไรต่างๆ คือผ่านมาเยอะนะคะ เจ็บมาเยอะว่างั้นเถอะ เจ็บมาเยอะ เป็นคนมีอดีตนะ เป็นคนที่ เหมือนจิตใจเปราะบาง เพราะถูกกระทำมา นอกจากหน้าตาดีแล้วอะ ในชีวิตเขาอะเหมือนแบบ ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรดีๆเลยอะ ค่อนข้างจะ ต้องใช้คำว่าค่อนข้างซวยเลยก็ว่าได้อะ แบบ ถูกหักหลังก็เคย ถูกคนแบบ คนสนิทคนใกล้ชิด แทงข้างหลังหรือหักหลังอะไรอย่างเงี้ย หรือทำให้แบบเสียความรู้สึก ถูกเอารัดเอาเปรียบ คือสารพัดอะ แบบโดนมาเยอะอะ ชีวิตเขาอะนะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ย คือก็เป็นคนที่ เอ่อ มอง มองบวก ค่อน ค่อนข้าง ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมองบวก ค่อนข้างที่จะมองในแง่ดี ถึงได้เอาชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ ถึงได้ผ่าน ผ่านจุด ที่มันแย่ๆ หรือว่าเรื่องราวแย่ๆในอดีตมาได้จนถึงทุกวันนี้ คือเขาก็ เขาก็พอตัวของเขาอ่ะ เขาก็มีดี มี เอ่อ ทัศนคติหรือว่าความคิด มีความเข้มแข็ง พอที่จะเอาตัวรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง อืม เขาถึงค่อนข้าง เอ่อ เขาถึงผ่านเรื่องราวที่แย่ๆในอดีตมาได้จนถึงทุกวันนี้ แล้ว ตอนนี้เนี่ย คนคนนั้นน่ะ หัวใจเขายังว่างอยู่หรือเปล่า แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะ Justice อุ๊ย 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 Six of Chalice Oh my god สองถ้วย สองเหรียญ High Priestess King of Swords The Star The Hermit ต้องบอกว่า เขามีคนในใจอยู่แล้วนะคะ ถามว่าหัวใจยังว่างไหมไม่ว่าง หัวใจอะไม่ว่าง แต่สถานะ สถานะอาจจะยังโสดอยู่ คนที่เขาคิดถึง คนที่เขารัก คนที่เขา คนที่เป็นเจ้าของหัวใจเขาอะ มีความเป็นไปได้ว่าเป็น เป็นแฟนเก่า คนรักเก่า หรือเป็นสามีหรือภรรยาเก่าของเขา บอกเลยรัก รักคนนี้ รักมาก แล้วก็ เขาไม่อยากได้คนอื่น เขาไม่อยากได้คนอื่น เขา เขายอมอยู่เงียบๆ อยู่นิ่งๆ คือเขามีความหวังว่าเขาจะกลับไปคืนดีกับคนนี้ จะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่า แฟนเก่า แล้วก็ชัดเจนเลยนะ ตัดสินใจแบบเด็ดขาด คือ คือยังไงก็ ก็ต้องคนนี้ คนอื่นไม่เอา คนอื่นไม่เอาเลย อืม ก็เขารักของเขาอะ เออ <laughs> อ่ะดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ ว่า แล้วกับคุณอะ มีหวังไหม <laughs> กับคุณเนี่ย คุณพอมีหวังที่จะได้ใจเขาไหม Devil Two of Wands Two of Swords The Star เอ่อ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบนะ คืออย่างนี้ ผู้อ่านไม่รู้ว่า คนที่คุณแอบชอบ คนที่คุณ ถามถึงเนี่ย เป็นแฟนเก่าของคุณหรือเปล่า คือถ้าใช่มันก็มีสิทธิ์ คือต้องบอกอย่างเงี้ย ต้องบอกเป็นสองทาง คือถ้าถ้าคุณคุณเป็นแฟนเก่า หรือเป็นสามีเก่าภรรยาเก่าของเขาอ่ะ คนที่เขารักคนที่เขาคิดถึงเนี่ย มันก็เป็นคุณนั่นแหละ ไม่ใช่คนอื่น แต่ถ้าคุณ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดกับเขา คุณแค่ไปแอบชอบเขาเฉยๆ ยังไม่เคยคบหา ไม่เคยเป็นอะไรกัน อาจจะเป็นแค่เพื่อน เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าไม่เคยแบบมีความสัมพันธ์แบบในเชิงชู้สาว ไม่เคย ไม่เคยรักกัน ไม่เคยเป็นแฟนกัน ไม่เคยเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย คุณแค่แอบชอบเขาเฉยๆ อันนั้นน่ะ ต้องบอกว่า คุณก็จะได้แค่แอบชอบ คุณก็จะได้แค่แอบชอบ อันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะ อย่าโกรธกันนะ ก็จะเป็นแค่ คนในความลับ ในในหัวใจคุณต่อไป ก็คือ ถ้าคุณไม่เคยเป็นอะไรกับเขา ไม่ได้เป็นแฟนเก่าอะไรพวกนี้นะ ต่อให้คุณไปสารภาพรัก คุณก็อาจจะ คุณก็อาจจะเสียใจหรือว่าผิดหวังกลับมา เพราะเขาก็จะปฏิเสธแหละ เป็นได้แค่แค่เพื่อน เป็นคนที่เต็มที่ก็คือเป็นเป็น partner เป็นเพื่อน เป็นคนที่อยู่ข้างๆ แค่ได้ พบเจอกันทุกวันก็พอแล้ว ได้มองอยู่ไกลๆก็พอแล้วอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณเป็นคนรักเก่าของเขา เป็นแฟนเก่าของเขา อันนั้นก็ ยินดีด้วย เพราะเขาก็รักคุณแล้วเขาก็ รอคุณ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ